มันเป็นมันเป็นคืนมันคืน
มันฉาบบ่ได้
ฉาบบ่ได้ฉาบบ่ได้ฉาบบ่ได้หยัง
แต่ว่าลูกกิ้งข่อยมันบ่ดีแล้วก็ไม่ซื้อมาแปดสิบบาทอยู่สามอันอันนี้ก็คือเก่าอยู่มันเป็นจังมันเป็นน้ำคืนนี่ท่านบอกเอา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 แบบนี้ละโปโยท่านบอกเอาก็บอกแล้วนี่ว่าจะบ่โปดีโอ้จะได้เอามาทาสีเขาบ่ได้มาโปท่านบอก
บ่ได้สิบ่ได้มาโปนสิ
โอ้เจ้ารับเจ้ารับตาสีตั้งหากติ
ไอ้สีให้แจ้นั่นบ้าบักสันไปเฮ็ดแล้วได้ไปปาดให้แจ้โป้ให้แจ้มันลาว
โอ
ไปปาดให้ก็บ่ได้คิดหยังสิไปปาดให้กับท่าเสียกับแจ้พันหนึ่งบักหลายอันของอื่นบ่ลด2,500ฮะมันต้องมากันแบบนั้นเขาก็บ่เอาหรอกมันคือเขาก็ลูกกิ้งเขาบ่ดีก็ไปซื้อมาบาง
้ อืม แต่แนวบอกโอ้คือเงียบอยู่ดอก
แล้วก็แล้วก็ลูกกิ้งสองอันกูก็ได้เงินหมื่นกว่าบาทกูได้ไปเฮ็ดเหรียญมันก็มันก็ได้กินอันลูกกิ้งสองอันนี้มันก็เลี้ยงงานอยู่เลยแม่นบ่ได้อันหนึงกับร้องเพิ่นอันหนึงกับท่าท่าสีแม่นบ่ได้
เออ อันหนึ่งสีขาวอันหนึ่งสีจริง
นะ เออพอถ้าร้องเพิ่นแล้วแล้วก็เอาลูกกิ้งตัวนั้นไปทาสีคือเก่าเดี๋ยวเพราะว่ามันเหมือนสีขาวสีทาแล้วแม่นบ่ได้
อืม